สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันฮะอ่ะวันนี้เราเจอกันวันพุธนะนะครับพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับอ่ะวันนี้เรามา คุยกันเก็บตก เกริ่นก่อนว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นคลิปสุดท้ายหลังจากที่ผมจะเดินทางหลังจากเนี้ยผมจะต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะครับดังนั้นหมายความว่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าวันพรุ่งนี้วันพฤหัสเราไม่เจอกันหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะนะครับขออนุญาต ลาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นวันเดินทางแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆที่อังกฤษผมก็จะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะครับเราเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปวันศุกร์เลยนะนะครับหรือ ถ้าอาจจะมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะไลฟ์คุยกันวันพฤหัสก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอ่ะโอเค วันนี้เราคุย เเก็บตกหลายๆมุมครับกับงานของไมเคิลคาร์ริกนะครับแน่นอนว่าตอนนี้คนหนึ่งที่กลับมาดูจะดูจะเป็นกระแสเนาะนะครับนั่นคือแพทริค ดอร์กูนะฮะ แพทริค ดอร์กูมีผู้สื่อข่าวเขียนถึงเรื่องของการทำงานนะครับของดอร์กูกับการทำงานหนักนะครับเพื่อที่จะเอาชนะใจโค้ชให้ได้เพื่อที่จะเอาชนะใจรูเบนอโมริมให้ได้นะครับแต่โอเควันเวลานั้นมันผ่านไปแล้วนะครับในเมื่อโค้ชไม่ใช่อโมริมและมาในยุคของ เอ่อไมเคิลคาร์ริกนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นวิธีการที่คาร์ริกเนี่ยใช้นะครับในบทบาทของตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับในบทบาทเฉพาะทางของคาร์ริกนะฮะ ไม่ได้ให้เลี้ยงแบบตะบี้ตะบันนะครับแต่มีวิธีการครอบลงไปให้ทางดอกูนั้นได้เล่นและกลายเป็นว่าดอกูก็กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีกระแสมีเสียงชื่นชม มากมายเกี่ยวกับแพทริค ดอกูวันนี้เรามาคุยกันสักหน่อยนะครับทั้งข่าวคราวของเจ้าตัวด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็เลยอ่ะขอยกพื้นที่หนึ่งคลิปให้กับแพทริค ดอกูก็แล้วกันนะฮะ อ่ะดีแล้วก็ว่าดีครับดีแล้วก็ต้องชมก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับดียังไงวันนี้เรามาคุยกันก็แล้วกันนะครับเขาจะต่อยอดได้ขนาดไหนเนาะมองวันนี้แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยนะครับว่าดอกูนั้นจะไปได้ดีขนาดไหนอ่ะมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมอัปเดต ความเคลื่อนไหวล่าสุดก่อนเกมกับอาร์เซนอลบางส่วนด้วยนะครับว่าสภาพทีมเป็นยังไงเออนะฮะอ่ะมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Fluke Fam จะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family นะครับ สาม สอง อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันคลิปนี้นะครับวันนี้เน้นเรื่องของแพทริค ดอกูนะฮะ เหลือจะเชื่อเนาะ เหลือจะเชื่อคืออะไรครับเหลือจะเชื่อว่าถึงวันที่เราต้องทำคลิปแยกเรื่องของแพทริค ดอกู เหมือนเป็นภาคแยกยังไงก็ไม่รู้นะครับ คืออย่างนี้ครับเอ่อจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ย เรียกว่าการเซ็นเอาดอกูเข้ามาก็คือในยุคของรูเบนอโมริมเนาะนะครับ แต่ถ้าว่ารูเบนอโมริมกลับอโมริมกลับไม่สามารถใช้งานดอกูได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปพูดแบบกว้างๆก็คือว่าโดยระบบที่มันครอบเอาไว้นั่นแหละมันกำลังเรียกว่าไม่ใช่มันกำลังหรอกโดยระบบ สาม สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริมที่ครอบเอาไว้เนี่ย มันทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่สามารถงัดเอาประสิทธิภาพในการเล่นออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ คือณวันนั้นเนี่ยเขาต้องเล่นในบทบาทวิงแบ็กฝั่งซ้ายมีวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็มีตัวหน้าขวานิดนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ดอกูเล่นในแต่ละเกมก็ต้องพูดตามตรงว่าเขาทำอะไรแทบไม่ได้เลย ทำอะไรแทบไม่ได้เลยต้องใช้คำนี้นะครับประสิทธิภาพน้อยมากนะครับเล่นวิงแบ็กก็ไม่ได้ ขึ้นก็ทำได้ไม่ดีลงก็ทำได้ไม่ดีนะครับคือรุกก็ไม่มารับก็ไม่ดีก็ต้องพูดตามตรงในบทบาท วิงแบ็กฝั่งซ้าย การสลับปรับเปลี่ยนโยกไปยืนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับเพื่อหมายว่าจะให้มาเล่นแบบอามัดนะครับเป็นตัวฝั่งขวาแล้วขวาซ้ายตัดในหรืออะไรว่าไป ก็ทำได้ไม่ดี อาจจะดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็จะมี จ็อบที่ถูกใส่ลงไปก็คือนายสามารถตัดเข้ามาด้านในได้นะใช้เท้าซ้ายของนายได้นะนะครับ แต่การทำแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ วันเวลาผ่านไปนะครับเรียกว่ามาอยู่ในยุคของ การเปลี่ยนผ่านนะครับ ช่วงปลายๆเราจะเห็นบทบาทของดอกูมาเล่นตัวตัวบนฝั่งขวามีสลับปรับมาตัวบนฝั่งซ้ายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องพูดรวมๆเลยว่าถ้าไม่มีเกมไหนที่ดอกูนั้นประสบความสำเร็จอ่ะโอเคอาจจะมีประตูยิงตุ้มเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับแต่โดยภาพรวมดอกูไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย คราวนี้เนี่ย เมื่อเมื่อล้างเอาระบบเดิมออกไปนะครับวิธีการเล่นแบบเดิมในระบบวิงแบ็กเดิมออกไปนะครับ ดอกูก็ได้กลับมาเล่นในบทบาทของฟูลแบ็ก ฟูลแบ็กในที่นี้หมายความว่าถูกมองว่าจะต้องเล่นในบทบาทของฟูลแบ็กก็คือแบ็กซ้ายนะครับ แต่สิ่งที่คาริกคิดซับซ้อนต้องบอกว่าซับซ้อนก็ไม่เชิงหรอกนะครับเราก็มานั่งไล่เรียงดูตามความคิดเขาย้อนหลังนะครับสิ่งที่เขา เรียกว่าใส่ลงไปเพิ่มเติมก็คือว่า เขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้ดอกูเล่นบทบาท ฟูลแบ็กฝั่งซ้าย ในเมื่อเขามีลูกชออยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องเอาดอกูไปเป็นสำรองด้วยตรงนี้จุดที่ที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเรามา คุยกันย้อนหลังก็คือ สิ่งที่ผมพูดบ่อยๆคือแมนยูตอนนี้เป็นแมนยูที่ไม่มีปีก อันนี้เราต้องยอมรับในเรื่องนี้ก่อนว่าตอนนี้เราเป็นแมนยูที่ไม่มีปีก เราไม่มีกานาโชเราไม่มีผู้เล่นแบบแบบกานาโชไม่มีผู้เล่นแบบแรชฟอร์ดไม่มีผู้เล่นแบบอันโตนีไม่มีผู้เล่นแบบใครอะเปเรสตีนะครับไม่มีผู้เล่นแบบ ใครหลายคนที่เคยเป็นปีกที่อยู่กับทีมมาโดยตลอดอะไรแบบนี้นึกออกไหมฮะ แมนยูไม่มีผู้เล่นแบบปีกผู้เล่นแบบปีกคนเดียวจ๋าๆที่มีอยู่ตอนนี้คืออามัดเดียโลที่เป็นปีกจ๋าๆจริงๆอะนะครับ คนเดียว คราวนี้ คนที่อาจจะรองลงมารองลงมาเป็นปีกที่รองลงมาก็คือแพทริค ดอร์กูนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคาริก กำลังต้องการผู้เล่น character นี้นะครับเพื่อมาเล่นเกมในลักษณะของการเล่นสวนกลับนะครับ เพราะ ในหลายๆเกมใหญ่ที่เขาต้องเล่นที่เขาต้องเจออ่ะผ่านเกมซิตี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องเจอกับอาร์เซนอลนะครับ คือผมว่าในแต่ละเกมคาริกคงเลือกใช้ผู้เล่นไม่เหมือนกันในสิบหกเกมที่เหลือ เจอทีมใหญ่มากเจอทีมระดับกลางเจอทีมระดับท้ายตาราง ก็คงจะไม่เหมือนกันและที่สำคัญก็คือว่าศูนย์หน้าตัวเป้าก็คงจะไม่เหมือนกันอีกคาริกก็คงจะเรียกว่าเน้นแบบเกมต่อเกมเลยว่าเขาจะเอาผู้เล่นลักษณะแบบไหนออกสตาร์ท คราวนี้มาดูดอกูสิ่งที่ทำให้ดอกูเกิดใหม่และคาริกเขาใช้ดอกูยังไงนะครับ อันนี้ผมจับจากที่ผมดูในสนามก็คือว่า เขาพยายามให้ดอกูเนี่ยอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในแท็กติกของเป็นส่วนร่วมของแท็กติกของการเล่นเกม สวนกลับนะครับ หลายครั้งบอลเทมาเล่นฝั่งซ้าย บอลเทมาเล่นฝั่งซ้ายฝั่งของดอกูนี่แหละนะครับ ฝั่งขวาของอามัด รอเลยว่าบอลมันจะสามารถสวิตช์ไปได้เมื่อไหร่ถ้าสวิตช์นายรอเล่นเลย หรือว่าข้ามหัวฝั่งซิตี้ข้ามไปไม่รู้กี่คนน่ะข้ามไป ดอกูไม่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องพุ่งขึ้นหน้าแบบระเบิดระเบ้อ คือผมกำลังคิดเข้าข้างเขานะอะไรดีๆเนี่ยผมกำลังคิดเข้าข้างคือคือในสนามผมยอมรับว่าผมอ่ะ ก็หงุดหงิดว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่พุ่งสักทีวะพุ่งดิพุ่งดิพุ่งดิ เนี่ยผมคิดอย่างนี้กับดอกูอยู่ตลอดนี่ผมยกมือสะแบบแบบยกมือยอมรับเลยว่าก่อนจะมีประตูผมก็ด่านะแบบ แม่งมึงพุ่งมึงพุ่งมึงพุ่งพุ่งอีกพุ่งอีกคือมันมีจังหวะให้พุ่งแต่ดอกูไม่พุ่ง เอออ่ะผ่านมาหลายวันเรามานั่งนึกย้อนหลังเอ๊ะหรือว่ามันเป็นแผนของคาริกวะ เพราะดูเล่นไปเล่นมา ดอกูก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องแบบไปไปสร้างความเสี่ยงกับการที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วเสียบอลอะไรแบบนี้นะครับแต่เขารอจังหวะที่ใช่ที่สุดชัวร์ที่สุดชิงเล่นกับลายของซิตี้ แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวคือเฉพาะตัวในที่นี้คือเฉพาะตัวด้านร่างกายของเขานะครับที่เขาเป็นคนขยันต้องแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าดอกูไม่โคตรขยัน อันนี้พูดแบบที่ดูในสนามนะครับมันเออมันขยันจริงไอเด็กคนนี้มันได้เว้ยเออมันขยันมันเอาทุกลูก ไม่มีลูกไหนไม่เอาอะนะครับไม่เหมือนจะหมดจะหมดแต่โอ้โหมันงัดขึ้นมาลุยเฮ้ยอ่ะอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็พอได้คุยกันนะครับ คือกลายว่าดอกูก็เล่นในปีกลักษณะแบบที่ ไม่จำเป็นต้องไปจี้แบบอามัด เพราะนายไม่ใช่คนสายเลี้ยงแบบอามัด แต่คาริกให้ดอกูเล่นในแบบ character ที่ดอกูเป็นคือ เองไม่ต้องมากจังหวะ ถ้าชนะได้เองชนะ ถ้าไปสุดทางได้เองไป ไปไม่ได้ไม่ต้องไปฮะ ไปสุดทางไม่ได้ไม่ต้องไป ถ้าจะมากจังหวะแล้วชนะไม่ได้ไม่ต้องเอาชนะไม่ต้องเอาชนะด้วยตัวเอง กลับมาใช้การเล่นร่วมเป็นทีมแล้วสร้างเกมขึ้นมาใหม่ เพราะดอกูไม่ใช่ character แบบเอาอามัดที่จะเอาตามตรงอ่ะหนึ่งหนึ่งแล้วจะชนะเนี่ย ไม่ง่าย ไม่ง่าย แต่ character ของดอกูคือที่ผมประทับใจคืองั้นเอาความขยันนะเอาเองขยันเองมีร่างกายเองเอามาใช้ เองเอามาใช้ ไปให้สุดทางขยันเข้า box พุ่งได้พุ่ง ถ้าจังหวะไหนมันเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องไปกลับมาเล่น เนี่ยคือสิ่งที่คาริกใช้ตัวละครลับแบบไม่ลับอย่างแพทริค ดอกู ในสนามอันนี้ที่อยากจะแชร์กับทุกคน เพราะ ในเมื่อดอกูเล่นแบบนี้ไม่ได้คาริกไม่ใช้เว้ย เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เก่งเท่าอามัดไม่จำเป็นไม่เป็นไรใช้อีกแบบหนึ่ง ครอสไม่เก่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีจังหวะได้ครอสคือถ้าเราอ้างอิงจากเนื้อข่าวและสิ่งที่ผมรู้สึกคือ ดอกูก็จะมีจังหวะพยายามจะครอสแบบ อืมเรียกว่าอะไรดี พยายามหลับตาย้อนกลับไปนับจากวันแรกๆที่เขาลงสนามที่เราครอสเมื่อไหร่เขาก็เราก็ด่าเขาอะว่าง่ายๆคือมันครอสไม่เก่ง ผมก็ด่า คือมันครอสไม่เก่งครอสไม่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย ไอจังหวะการครอสเนี่ยมันมันอาจจะดูค่อยๆค่อยๆ smooth ขึ้นแหละ อาจจะคุณภาพยังไม่ได้เยอะนะยังไม่ได้เยอะแบบที่เราต้องการ แต่ดูเหมือนว่ามันค่อยๆ smooth ขึ้นมาเรื่อยๆ จังหวะมันค่อยๆมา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 ในเกมกับซิตี้นะนะครับ ก็ไปอ้างอิงอย่างหนึ่งฮะกับเนื้อข่าวที่พูดถึง แพทริค ดอกูวันนี้ก็เลยชื่นชมเขาเยอะหน่อยก็แล้วกันนะฮะทำคลิปแยกเป็นภาคแยกดอกูให้เลยวันนี้ <laughs> อ้างอิงจาก Manchester Evening News ครับทุกคนครับบอกว่า เอ่อสตีฟ เรลสตันบอกว่าดอกูเนี่ยสภาพจิตใจ แข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ดีมากอย่างน่าเหลือเชื่อครับหลังจากที่เป็น เรียกว่าเป็นตัวโดนน่ะนะครับเป็นเป็นตัวโดนเป็นตัวโดนด่าเป็นตัวถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ เรียกว่าอะไรดี คือ หลังจากที่เขาเนี่ยโดนอโมริมวิจารณ์ออกสื่อเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยที่บอร์ดบริหารระดับสูงต่างก็ไม่พอใจกับการกระทำครั้งนั้นของอโมริมอย่างมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้แล้วไม่มีมีความแข็งแกร่งเรื่องของจิตใจในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลเสียรุนแรงได้ครับและแทนที่ดอกูนั้นจะเก็บเอามาจนคิดจนเสียสมาธิ Manchester Evening News โดย Steve Brelston บอกว่าดอกูเนี่ยกลับเลือกที่จะทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ว่าอโมริมแกคิดผิดนะครับโดยที่ ตามในแหล่งข่าวบอกว่าดอกูซ้อมเพิ่มเติมอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ได้รับคำชมว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันทำงานหนักจริงๆนะครับ ขณะเดียวกันครับนะฮะ Evening News ยังรายงานว่าสโมสรเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการ พัฒนาลูกครอสของ ดอกูที่มันดูจะเป็นจุดบอดของเขานะครับโดยเน้นให้เขาปรับปรุงเทคนิคอย่างละเอียดระหว่างซ้อมที่แคริงตัน ผมเชื่อมโยงมาเรื่องนี้ครับนั่นคือเรื่องของการทำงานหนักนะครับ ดังนั้น อ่ะโอเคถ้ามันจะมีนักเตะในวัยยี่สิบเอ็ดแบบนี้เนี่ยแล้วทำงานหนักเพื่อสโมสรเพื่อจะพัฒนา ผมว่าเราก็ เราก็สามารถให้โอกาสเขาได้นะครับเราก็สามารถให้โอกาสเขาได้แล้วเราก็ดูเรื่องของการพัฒนาของเจ้าตัว ซึ่งผมว่า อืมไม่รู้สิผมรู้สึกว่าจังหวะเปิดจังหวะครอสเนี่ยมันมันไม่เปิดสุ่มสี่สุ่มห้าเปิดแล้วไปเสาสามเสาสี่แล้วล่ะ อาจจะไม่ได้คุณภาพจุดตกอาจจะไม่ยังไม่ได้เนียบหรอก แต่ดูเปิดแล้วดูมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดังนั้น ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจครับกับดอกูในเกมสุดสัปดาห์นี้ว่าเขาจะยังได้รับโอกาสอีกหรือไม่เพราะก็ต้องว่าตามตรงว่า แมนยูจะไปเล่นในสภาพที่เป็นรองเหมือนเดิมนะครับเป็นรองเหมือนเดิมถ้าดอกูทำงานได้หนักขนาดนี้แล้ว character เขาชัดเจนแบบนี้ไม่แน่ครับดอกูอาจจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อในเกมที่จะเล่นกับ อาร์เซนอลนะครับดังนั้น เมื่อดอกูเล่นตัวจริงต่อหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะมีคุนย่าหรือเชสโก้ที่ก็อาจจะต้องสำรองเหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีครับว่าเราก็ไม่รู้จริงๆฮะว่าคาริกนั้นจะเอายังไงนะครับอันนี้คือ ภาคแยกฮะคลิปแยกของแพทริค ดอกู เก็บตัวข่าวคราวซะหน่อยครับทุกคนครับนุแซมาสราวีครับนะฮะอ้างอิงจาก Manchester Evening News เหมือนกันบอกว่าตอนนี้แมนยูอนุญาตให้เจ้าตัวเนี่ยให้บังอุยได้ ได้พักผ่อนเพิ่มเติมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับแอฟคอนกับทีมชาติโมร็อกโกเรียบร้อยแล้วนะครับจากเกมนัดชิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะเข้ารายงานตัวที่คาริงตันในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับก็คาดว่าเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมกับอาร์เซนอลคือให้พักผ่อนเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวปลายสัปดาห์ก็ค่อยมาว่ากันก็น่าจะแถวๆพฤหัสศุกร์นี่แหละผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับอ่ะนี่คือข่าวคราวที่หยิบมาฝากกันตลาดซื้อขายสักนิดนึงครับทุกคนครับ อ้างอิงจากลอรี่วิทเวลแล้วก็ไซมอนสโตนนะครับบอกว่าตอนนี้แมนยูยังไม่ได้วางแผนที่จะซื้อตัวผู้เล่นใดๆนอก list ที่เป็นเป้าหมายหลัก ซึ่งอย่างไรก็ตามฮะถ้าเกิดว่าไอตัวเป้าหมายที่อยู่ใน list เนี่ยนะครับมีใครมาเปิดก่อนนะครับมีใครมาเปิดก่อนแมนยูตามฮะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครเปิดนะครับแมนยูยังไม่เอานะครับ ไซมอนสโตนบอกว่าตอนนี้ แผนงานของแมนยูมุ่งเน้นไปที่การเสริมทีมสำหรับนักเตะที่อยู่ในแผนจริงๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับแม้ว่ามีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอให้กับรูเบนเนเวสจากอัลฮิลาลก็ตามย้ำอีกทีนึงนะครับในเคสของอัลฮิลาลเนี่ยมีมาแค่ข่าวเห็นหลายคนเม้นคุยกันเนาะ เอ่อมีแค่ข่าวแต่ยังไม่ได้มีการยกระดับเพดานของของความสนใจจริงจังขึ้นมานะครับคือมีแค่ข่าวแค่นั้นเองนะครับถ้าเอาตามเนื้อข่าวนี้ก็คือว่า ถ้านอกแผนแมนยูยังไม่เอาซึ่งก็ต้องพูดตามตรงว่ารูเบนเนเวสยังอยู่ในข่ายของนอกแผนอยู่แล้วในแผนคือใครครับในแผนเอเลียตแอนเดอร์สันอาดัมวอร์ตันอะไรพวกเนี้ยคือเรียกว่าอยู่ในข่ายพวกอยู่ในแผนแต่ ถ้ารูเบนเนเวสถ้าว่ากันตามเนื้อข่าวแบบนี้อาจจะไม่เอาอาจจะไม่เอานะครับเดี๋ยวเราว่ากันตลาดก็ใกล้ๆจะปิดแล้วนับถอยหลังแล้วนะฮะ ข่าวข่าวนิดนึง อเล็กซ์ครูกรายงานว่าแมนยูได้รับ ข้อเสนอให้เซ็นสัญญายืมตัวนะยืมตัวรูเบนลอฟตัสชีกจากฝั่งเอเย่นของนักเตะอันนี้ก็ฟังเป็นเนื้อข่าวประกอบก็แล้วกันนะฮะ The Athletic รายงานว่าอาแจ็กซ์สอบถามความพร้อมในการย้ายทีมของมาเนลอูกาเต้แต่ตอนนี้การเจรจาไม่น่าเกิดขึ้นครับแมนยูปฏิเสธข้อเสนออาแจ็กซ์ไปแล้วใครจะปล่อยเล่นดีขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือทั้งหมดนะครับที่หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับมองยังไงบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันนะฮะวันนี้เจอกันวันพรุ่งนี้ไม่เจอนะครับอยู่ในช่วงที่ผมบินกลับเมืองไทยนะครับมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือ วันศุกร์เนาะนะครับอ่ะมองยังไงบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ